สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ <coughs> วันนี้ผมเต่านินจา มีเรื่องที่ค่อนข้างไม่สบายใจอยู่บางเรื่องนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของการสู้รบในพม่าในขณะนี้นะครับ อันเนื่องมาจากกรณีที่ทางกลุ่มสามพราดรภาพหรือว่าสามพี่น้อง ที่เปิดยุทธการหนึ่งศูนย์สองเจ็ดนะครับ โดยมีโกกั้งมี ที เอ็น แอล เอ มี เอ เอ นะก็คืออา อารากันนะฮะแล้วก็ปะหล่อง ที่มีการเปิดยุทธการนะครับการสู้รบ ในเขตพื้นที่ของไทยใหญ่เหนือหรือว่าฉานเหนืออ่า ซึ่งในขณะนี้ก็มีจุดมุ่งหวังที่จะยึดลาเซียว นะน้ำจางน้ำคำแล้วก็อีกหลายๆเมือง ที่อยู่ใกล้ชิดติดกัน และทหารพม่าบางส่วนบางเมืองนี้ก็ เริ่มถอยทัพ ทิ้งฐานและก็หนีออกไปบ้างแล้ว นั่นก็แสดงออกถึงความพ่ายแพ้ ที่ทหารพม่าได้รับอยู่ในขณะนี้ <coughs> นั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่ เราได้ติดตาม และเราก็รู้สึกไม่สบายใจนะเท่าที่ควร หลังจากที่มีการสู้รบกันในพื้นที่นี้ เปรียบประหนึ่งทหารพม่าได้มีการประสานกับกองทัพ สหพันธรัฐสหสหสหรัฐว้า นะครับ เพื่อที่จะ ประคองเมืองบางเมืองไว้ นั่นก็คือการถอนกำลังของทหารพม่าออกทั้งหมด แล้วยกเมืองต่างย่านนะ ให้กับทางกองทัพสหรัฐว้า ซึ่งทางสหรัฐว้าก็ได้มีการนำกำลัง นะ ประมาณ สองพัน นาย เข้ายึดในเมืองนี้ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้น จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเมืองนี้ จะไม่มีการสู้รบโดยเด็ดขาด อันเนื่องมาจากว่า ทางกลุ่มสามพระดอนภาพนะต้องอาศัย ว้า และแน่นอนฮะ ว้าคือพี่ใหญ่ ของสามพี่น้องพระดอนภาพ ไม่ว่าจะเป็นโกกั้งไม่ว่าจะเป็นปะหล่องหรืออารากัน ที่เราห่วงมากไปกว่านั้นก็คือว่าณเวลานี้ภาพที่ล่อแหลมที่สุดก็คือ กองทัพของไทยใหญ่เหนือ ของเจ้าป่างฟ้า หรือ เอส เอส พี พี อาร์ ซี เอส เอส น่าจะตกที่นั่งลำบาก ในสายตาเรานะน่าจะตกที่นั่งลำบาก ถ้าณเวลานี้ ทั้งสามพระดรภาพสามพี่น้องนี้สามารถยึดลาเซียวได้ โดยไฟเขียวจาก กองทัพว้า แต่ไม่ให้รุกล้ำเข้ามาในต่างย่าน ดังนั้นกองทัพว้าจึงมาคุมเมืองนี้โดยที่ไม่ต้องมีการสู้รบ ไม่มีเสียงปืนเลยแม้แต่เสียงเดียว ยึดเมืองได้โดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด โดยทางกองทัพพม่ายกให้ จะเรียกอย่างนั้นก็ไม่ผิดนัก เนื่องจากว่ากองทัพพม่าถอนออกไป แล้วให้สหรัฐว้าเข้ามายึดครอง สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือว่า ถ้ากองทัพสหรัฐว้าจะร่วมกันยึดเอาฉานเหนือก็ไม่ยากละครับ เพราะแค่สามพระดรภาพนี่ก็ เอส เอส พี พี ก็น่าจะต้านทานกำลังไม่ไหวอยู่แล้ว และเมื่อมีว้าซึ่งเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุด ที่พม่าเองก็ยังเกรงนะและก็กลัว ไม่กล้าที่จะปะทะหรือต่อกรด้วย เพราะการสู้รบของทหารว้านั้นนะดุเดือดดุเด็ดเผ็ดมันนะและก็เข้มแข็ง เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยถามว่า เอส เอส พี พี อาร์ ซี เอส เอส เนี่ยนะของฉานเหนือจะไปอยู่ณพื้นที่ใด ยิ่งได้รับกระแสข่าวนะจากการรายงานข่าวในพื้นที่ แจ้งให้ทราบว่า ในขณะเดียวกันนะกองทัพฉานเหนือก็ยังพยายามที่จะมีการสู้รบเปิดศึกกับกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน นั่นคือฉานใต้ โดยการนำของท่านพลเอกเจ้ายอดศึกอีกด้วย เมื่อไทยใหญ่กับไทยใหญ่รบกันเอง แน่นอนฮะก็เป็นที่ชอบใจของพม่า และกำลังก็จะอ่อนแอลง ถ้าอ่อนแอลงฉานเหนือถูกยึดหรือตีแตก ก็จะกลายเป็นพื้นที่ของสหรัฐว้าร่วมกับกองกำลังสามพระดรภาพนะฮะและเมื่อเป็นเช่นนั้นฉานใต้นะโดยกองกำลังกอบกู้รัฐฉานของพลเอกเจ้ายอดศึก ก็ไม่น่าจะรอด เพราะอย่างน้อยว้าแดงที่เมืองยอนเมืองโตนนะก็คุมเชิงอยู่ และเตรียมพร้อมกำลังพร้อมที่จะบุกได้ตลอดเวลาเหมือนกัน และถ้าเหนือมาประสานกับใต้ ดอยไตแลงก็คงจะต้านไม่อยู่ และนั่นก็หมายถึงว่าจะหมดสิ้นอิสรภาพ หมดสิ้นแผ่นดินของไทยใหญ่หรือไม่ ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไปเข้าข้างใคร แต่ผมเป็นห่วงครับ เป็นห่วงพี่น้องชาวไทยใหญ่นะไม่อยากให้มีการแตกแยก ไม่อยากให้มีการสูญสิ้น อิสรภาพและแผ่นดินเกิดของตนเอง ที่พยายามกอบกู้กันมานาน แต่ที่มันไม่เข้มแข็งก็คือ ไทยใหญ่กับไทยใหญ่ยังรบกันเอง ไม่รักสามัคคีกัน นี่คือจุดอ่อนครับ และถ้าหากเป็นเช่นนี้ โอกาสที่จะกอบกู้รัฐฉาน ริบหรี่ครับ ไม่เหมือนก่อนไม่เหมือนกับกองกำลังชาติพันธุ์อื่นๆ ที่เขาเข้มแข็งแล้วก็เข้มแข็งขึ้นทุกวัน อย่างในรัฐกะเหรี่ยงณเวลานี้นะการรุกรบการวางกำลังพล นะการควบคุมพื้นที่ กินไปถึงตองอูแล้ว นะฮะย่างกุ้งก็ ไม่ยาก แถมประชิดเนปิดอร์อีกด้วย นี่คือสิ่งที่เราต้องมานั่งขบคิดกันณเวลานี้ว่า พี่น้องชาวไทยใหญ่จะเอาอย่างไง เพราะเราอาจจะมา หลบลี้หนีมาอยู่ประเทศไทยกันจำนวนมากแล้วสุขสบายเมื่อสุขสบายก็โกงกันเองหลอกกันเอง นะ อย่างมีความสุข แต่ ประเทศของตนชาติของตนกำลังจะล่มสลาย นั่นคือสิ่งที่เราเป็นห่วงครับ และถ้าว้า สามารถตีไทยใหญ่ใต้ได้อีกส่วนหนึ่ง แน่นอนฮะเชียงตุงท่าขี้เหล็ก ว้าใหญ่ ก็คือสหรัฐว้าเขายึดแน่นอน ไอ้ตรงนั้นเราไม่ห่วงหรอกครับ เพราะเราสามารถไปมาหาสู่ได้ไม่ว่าจะเป็นกองกำลังใดก็ตาม แต่ที่เราเป็นห่วงก็คือว่า กอง พ่อแม่พี่น้องประชาชน ไทยใหญ่ จะทะลักเข้าสู่ประเทศไทยอีกหลายหมื่นคนนับแสนคนก็ว่าได้ นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วง และต่อไปในอนาคต แน่นอนนะประเทศไทยก็ต้องมีการสกรีนนะครับ เมื่อมีการสกรีนก็ต้องมีการผลักดันกลับ เมื่อผลักดันกลับเขาเหล่านี้จะไปอยู่ที่ใด เพราะว่า พื้นที่ของไทยใหญ่ ถ้าไม่เหลือหรือถ้าไม่มีจริงๆเหตุก็เพราะว่าในขณะที่เขารบกัน ในขณะที่เขาต่อสู้กับพม่า ไทยใหญ่ทั้งสองภาคสงบนิ่ง มันจึงเป็นข้อสังเกตที่อาจจะทำให้เขามาเกิดความไม่พอใจ และเขาก็จะตียึดเมือง ยึดประเทศ ยึดพื้นที่ของรัฐฉาน นี่คือสิ่งที่ผมเต่านินจาเป็นห่วงด้วยใจจริง จึงอยากจะบอกนะครับว่า ถ้าพ่อแม่พี่น้องชาวไทยใหญ่ มีความรักความสามัคคีได้ครึ่งหนึ่งของพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ได้ครึ่งหนึ่งของพี่น้อง เวียดนาม นะ ก็จะสามารถ มีความเข้มแข็ง และยืนหยัดต่อสู้ได้ แต่หาก มีความขัดแย้งอย่างนี้ เรา จะทำอย่างไรกันต่อไป นะก็คงจะต้องติดตาม ดูเรื่องนี้กันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอันไม่ไกลนี้ครับ